สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายถวัลย์ กระแจะผู้ใหญ่บ้านศรีทองหมู่ที่ 7 ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ผมขออนุญาตเอิ้นผู้ใหญ่ว่า พี่หรืออ้ายก็ได้กันเนาะ
ครับ
ครับผมขออนุญาตด้วยครับ
ปีเตอร์แพนครับ
อ๋อพี่ปีเตอร์แพนเนาะ
ครับ
อันนี้เพิ่นเป็นศูนย์การเรียนรู้เนาะครับเนาะ
ครับผม
จะเอิ้นว่าเป็นป่าได้บ่ครับป่าชาวบ้านได้บ่
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
ในสวน ในพื้นที่นี่มีจักไร่ครับ
ทั้งหมด 11 ไร่ครับ
11 ไร่
11 ไร่ 79 ตารางวา
อ๋อ11ไร่
ครับ
79 ตารางวา ประกอบไปด้วยส่วนใดแน่นอ
ครับก็จะแบ่ง นะครับเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ
ครับ
จะมีการปลูกพืชนะครับจากเดิมแต่ก่อนนะครับก็เป็นพืชเชิงเดียว
ครับ
นะครับจะเป็นไร่มันสำปะหลัง
อย่างเดียวเลยบ่ครับ
ครับ ประสบปัญหาครับมันเน่าครับขาดทุน
อืม
นะครับบ่ได้กำไร
ครับ
ก็หันมาปลูก ข้าวโพด
ครับ
นะครับก็ประสบปัญหาขาดทุนอีก
เชิงเดียวคือกัน
เชิงเดียวครับก็เลย
อืม
ไปดูงานนะครับที่พิษณุโลกไปเบื้องหลายที่แหละครับได้ประทับใจก็เลยกลับมาเฮ็ดเบื้องครับเป็นเกษตรผสมผสาน
ครับ ครับ
นะครับเป็น ปลูกพืชน้ำนะครับมีการเลี้ยงสัตว์นะครับก็คือหลักๆก็คือเลี้ยงปลาหมอแปลงเพศครับ
ครับ
เลี้ยงปลาหมอแปลงเพศ พันธุ์ใบโพธิ์ชุมพร นะครับ ใบโพธิ์สุราษฎร์
อืม
นะครับเลี้ยงกบ
ครับแล้วมันดีขึ้นบ่ครับ
ครับเลี้ยง กะรู้สึกว่าดีครับ
ต่างจากเมื่อก่อนบ่ครับเชิงเดียว
เฮ็ด ต่างกันหลายเติบครับเพราะว่าเฮาบ่ขาดทุนครับเฮามีความสุขในการทำงานนำนะครับ
อืม อืม ครับ อยู่ได้เนาะครับเนาะ
ครับอยู่ได้ให้อาหารปลาแล้วก็ดูแลต้นไม้ครับไปประชุมนะครับ
ครับ
งานหลักก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านครับดูแลชุมชนแล้วก็เป็นต้นแบบแนวคิดนะครับ
อืม ครับ
ให้กับชุมชนเขานะครับชุมชนบ้านศรีทองนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นชุมชนต้นแบบของธ.ก.ส.
ครับโอ้จังสี่
นะครับ
ขออนุญาตให้อ้ายปีเตอร์แพนนี่พา ไปชมสวนได้บ่ครับว่ามันเป็นจั่งใด
ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวรบกวนนะครับผม
เริ่มต้นจาก ไป เบิ่ง กล้วยเบิ่งปลาก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจะเอาอาหารแป๊บหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งปลา นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าเขาเลี้ยงปลาในหน้าเขาครับเป็น เฮ็ดแบบ ประหยัดอาหารนะครับ นี่ครับจะเป็น ปลา2 เดือนนะครับปลา2 เดือน กว่าๆครับก็จะใหญ่เร็วเพราะว่ามันมี รากเขา มันเป็นรากพืชรากเขาที่มันกินนะครับ อาหารพวกนี้มันจะใหญ่เร็ว
โอ้
ปลาหมอนะครับตัวนี้
ปลาหมอ
อายุ70 กว่ามือ73 มือครับตัวนี้
ครับ
หลังจากดำนาแล้วก็เลยเอาปลามาปล่อยลง
มันเฮ็ดให้ต้นข้าวเสียหายบ่ครับแนวนี้
กับบ่อครับจะหน่อยเพราะว่า
อ๋อ
เป้าหมายก็คือเลี้ยงปลาแต่ว่าเขานี่คือเป็นเขาทดสอบเขาเป็นเขาไอ้พันธุ์ไอ้ กอขอเตี้ย
ครับ
นะครับแต่มันจะแตกกอดีสังเกตเบื้องหุ่น ดำห่างๆมันจะ เป็นเขาสามารถเก็บพันธุ์ได้นะเอามาเก็บืพันธุ์มันเบื้องก่อน
อ ม
นะครับ ตัวนี้จะเป็นกอขอ22เป็นเขาดอมันออกแล้วเกี่ยวออกแล้ว
ครับ
ปลามันก็จะได้กินเขาม้วนนี้น้ำ แต่ว่าปลามันก็จะใหญ่เร็วนะครับ
อืม ครับ
เพิ่งปลูก กล้วยหอมทอง ตัวนี้พันธุ์มาแต่โคราช นะครับ สังเกตนี่เขานี่ เบิ่งที่สังเกตเขา เขามันสิแตกกอมันสิห่วงใหญ่ห่วงหลายเขากอหนึ่งกอหนึ่งนี่มันจะเบิ่งที่ละพุ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่
ครับผม
อาศัย อาหารปลาวานให้ปลากินมันก็ เป็นปุ๋ยให้ทางอ้อม
พึ่งพากันแม่นบ่ครับโอ
แม่นครับ
้
มันจะพึ่งพากัน เขาช่วงนี้จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่
ครับผม
แต่ก็ดีแห้งเขานี่
อืม
ตัวนี้จะน้ำบ่ลึกนะครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาผสมผสานด้วยกันตัวนี้
ครับ
จะเป็นปลานิ่น ปลาหมอ เลี้ยงผสมกันนะครับบ่อนี้
ครับ
ทดสอบเป็นแปลงทดสอบเบิ่ง แต่หลายกว่าเฮ็ดเขาครับ ขายไปแล้ว
อืม
นี่ใส่พื้นที่ที่นี่ได้เงินหมื่นกว่าบาทแล้ว
ถือว่าดีกว่าแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืม
ตัวนี้เรื่อยนี่ไปจะเป็นกล้วยน้ำว้าพะกล้วยน้ำว้าพันธุ์พระเทพ นะครับ พันธุ์พระเทพพันธุ์ตัวนั้น เป็นกล้วยน้ำว้า
อืม กล้วยน้ำว้า
ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อไอ้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ นี่บ่อนี่
อืม
นี่ครับตัวนี้จะเป็นบ่อพันธุ์
ตัวนั้นสิเป็นพ่อพันธุ์เนาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เก็บไปนี่ครับ
อืม
ปลาก็จะประมาณ อยู่นี่3 ตัวโล4 ตัวโล
โอ้
ครับปลาหมอนั่น
โอ้แสดงว่าใหญ่ส่ำฝ่ามือเลยเนาะ
ครับประมาณซ้ำนี่ครับ
ครับ
มันจะเก็บแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไว้นี่ ถึงเวลานั้นเขาก็จะ เอามาเพาะพันธุ์
อืม
หลักอนุบาลลูกมันนี่
ครับ
พอขึ้นมาก็ขาย นะครับ เริ่มต้นที่1 บาท นะครับเริ่มต้นที่1
อืม
บาท
โอเค
กะ ปลาขนาดใบประมาณ 2-3 เส้นนะครับตัวละ ประมาณตัวละบาท
ครับ
นะครับ ขยับไปทุกเดือนนะครับมันก็จะขยับไปเป็นอาทิตย์ขึ้นไป มันก็จะเป็นบาท50 ตังค์ ราคาก็ขยับไปเรื่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ปลูกทดสอบเบิ้งนะครับข้างๆนี่ ปลูกทุเรียนทดสอบปลูกทุเรียนเบิ้งเพิ่งปลูกมันก็
ได้ผลดีบ่
ครับกำลังแตกยอดมันบ่ทันนั่นเลย
อืมเพิ่งลง
กำลังแตกยอดครับเพิ่งลงนะกำลังแตกยอดออก ทุเรียน เพราะมันบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเพิ่นบ่ให้ใส่ปุ๋ยเพิ่นว่า
ครับอ๋อ
พืชผสมผสานนะครับมีแต่แนวกินนี่
มีหลายอย่างเนาะครับเนาะ
กับบักพริก
บ่ได้
นะครับ
ฉีดพ่นยาเนาะ
บ่ครับบ่ได้ใส่สารเคมีครับ
โอ้เป็นอินทรีย์เนาะครับเนาะ
ครับเบิ่งบักเสี้ยวเนี่ยจักเป็นหลักเนี่ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยจะเบิ่งเอาหุ่น หน่วยมัน หน่วยโดกแห้งนี่ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์เนื้อนี่ นี่จะเป็นพันธุ์เนื้อบักเสี้ยวพันธุ์เนื้อนี่ นี่มันจะเนื้อลาย รสชาติจะดี
อืม อันนี้เฮาเก็บผลไปเฮ็ดหยังแหน่ครับ
จะเอาไปแปรรูปครับดอง
ดอง
เห็ดบักแซว
แล้วผลสดมันได้ส่งขายนำบ่หรือว่ามีแต่แปรรูป
กับ ตัวนี้จะแปรรูปขายแบบครัวเรือนครับหมูมาหากับมาเยี่ยมืก็เอาเป็นของฝากนะครับ
อ ม ครับ
จะเป็นของฝากประมาณนั้นนะครับ หัวมันดก ก็ได้ฉีดยา นี่จะเน้นธรรมชาติ ตามมา ย่างระวังเด้อ
อันนี้ปลาหยังครับนี่
ปลาดุกครับ
ปลาดุกโอ้
ปลาดุกในหน้าเขา
โอ้สุดยอดเลย
คือจะบ่ให้มันว่างนะครับมันจะ
ครับ
เกี่ยวเขาแล้ว จักหน่อยเกี่ยวเขาออกนี่เขากำลังแตกกอนี่นะครับนี่ เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยจะสังเกตเบิ่งนี่
อ
มันเป็นแปืลงทดสอบเบิ่งนะครับทดสอบพันธุ์เขาระหว่างเขาเตี้ยกขเตี้ยอุบลเตี้ยนะครับ
ม
ก็จะเป็นกข22ตัวนี้ นี่ตัวนี้จะเป็นกข22คนละพันธุ์นะครับ ตัวนี้กข22กันที่ปลูกไว้ให้นกกิน
อืม
<laughs> นกจะกินหมดรอบแรกหันนกกินหมดเลย
อ๋อ
ธรรมชาติเนี่ยกลับขึ้นมามันก็จะมีบอกหอยเชอรี่นำ หอยเชอรี่ อ้วนๆนี่หอยเชอรี่ เก็บขายโลละ30 บาท <laughs> ขายเก็บขายทั้งเปลือกมัน
อืม
นี่ปลา มันกับเพศให้ความสมบูรณ์ความมั่นคงทางอาหารมันเกิดขึ้นในครัวเรือนนะ คือบ่ต้องไปซีเรียสนะมันจะสบายใจแนวนึง <laughs> คือให้อาหารกับ มือให้มือบ่
อืมมือให้มือบ่
ได้ให้ทุกมือ
ครับ
ก็ เดี๋ยวแต่เขาว่างเขาก็เอามาย่างให้
ครับ
ครับเขาบ่ได้เน้น ปานใดนะครับ คือปลามันก็จะบ่มันแห้งนะครับเรียกแบบธรรมชาติเชิงธรรมชาติแบบนี้
ครับ บางเทื่อใส่หัวอาหารหลายมันก็
แมน พวกนั้นก็จะเป็นกล้วยไข่ครับบัดนี้กล้วยไข่กำแพง
อันนี้เนาะครับเนาะ
กล้วยไข่กำแพงเพชรพุ่น นี่ได้พันธุ์มาเห็นกำลังออกฟ้ากำลังรอปีมัน
ครับ
จักหน่อยก็เต็ม บักนาวก็ เริ่มนี่เก็บออกเลย เก็บไปตลาดมันก็เริ่มบางเนี่ย เริ่มเก็บออกให้มันเป็นใหม่นะ
ครับ
นั่นจะเป็นบักนาว พอได้ปลูกหลายหรอก แต่ก่อนเนี่ยมันหลายโพดบักนาวแต่นี้จะเป็นสวนบักนาวหมดก็โลออก
อืม
ก็เก็บไว้แค่นี้
ครับ
ซ้ำนี่ก็
มา
ปรับใหม่
ผสมผสานเนาะมาปลูกอย่างอื่นเนาะครับเนาะ
ครับผสมผสาน แมน นี่บักนาวเห็นบ่คุณ หน่วยมันคุณ หน่วยมัน เป็นบักนาวแป้นพิจิตร ครับจะเป็นบักนาวแป้นพิจิตรพี่บักนาวหน่อยบ้านเฮา
ครับ
ที่อยู่ช่องนี้ กล้วยน้ำว้าบางทีคุณ
กล้วย
แมน
น้ำว้า
แมน นี่มันห้างนกแบบธรรมชาติ นี่กล้วยน้ำว้า
โอ
นะค้รับมันจะมีของกิน ทั่วไปนะครับปลูกไป นะครับ ระบบน้ำอย่างนี้ออกนี่ ผมฝังทอไว้ ฝังทอ ตัวนี้ลูกปลาเพิ่งลงได้เดือนหนึ่ง ตัวนี้ปลาหมอมันก็จะหมุนสลับไปเรื่อยๆมันก็จะมีปลาออกทุกเดือน
ครับ
มีปลาขายเมื่อปี ก็เลี้ยง ไว้ ตัวนี้เพิ่งลงในเดือนหนึ่ง พอเองแล้วก็เอามาลง
ครับ
นี่ใบโพธิ์ชุมพรตัวนี้
อืม
ขอบมันก็จะปลูกกล้วยไว้
ครับ
ปลูกกล้วยปลูกกอไผ่ตัวนั้น เก็บบอนสางมันแล้วอยู่นั่นนกเต็มมาง่อยนี่นก เจ้ามันมาจอบกินปลา
นกเจ้า
แมน
บินเจยเจิดหนี
นี่เจอหนี
ว้าย
หากเขานี่อยู่คนละกำไฟ ตัวนี้บักนาวหน่อยนั่น น้ำมันจะออกไปนี่บักนาวจะเป็นหน่วยว่าปีป่ะนี่
อืม
มันได้น้ำปลาหมดนี่
แล้วน้ำมันท่วมบ่ครับแนวนี้
บ่
บ่ท่วม
แมน
มันไหลลงหน้าเขาเนาะครับเนาะ
มันจะไหลลงไปหน้าเขาบักนาวมันก็จะเป็นหน่วยอยู่ว่าปี
ครับ
ครับมันได้น้ำคือเป็นน้ำคล้ายๆก็ว่าน้ำปลาหมดนี่แหละครับปล่อยออก
อืม
เวลาฝนตกก็จะออกไปนี่ไหลลงไปหน้าหุ่น จะเป็นปลาบักนาวตัวนั้น
โอ้อันนี้ ย่างมานี่ยัง กะได้ประมาณ1 ใน 4น่าจะยังบ่ฮอดซ้ำเนาะครับเนาะ
ยั่งครับ
โอ้
ตัวนี้จะเป็นบักแข่งเนาะกินมันเกิดเอง ธรรมชาติบ่ได้ฉีดยา เขาเอิ้นยังว่าเครือยังว่าเครือพ่วงบ่
ครับผม
ตัวนี้ยังกว่านี้
บักลิ้นไหม้บ่ลิ้นฟ้าบ่ครับ
บักลิ้นฟ้าก็
โอ้
ยังกับภาษากลางเขาเอิ้นยังเกาะบัก หมากยังฮะ แต่บักลิ้นฟ้าตัวนี้บางยังน้องเขาเอิ้นคือดอกว่า
บ่ออกครับ
<laughs> บ่ออกก็บ่ต้องคิด นี่มะพร้าวเพิ่งได้ปีเดียว นี่
โอ้ปีเดียว
มะพร้าวปีเดียวนะครับนี่
มีปีเดียวใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
แม่นเพราะว่ามันได้น้ำมันอยู่ใกล้น้ำปางสิมันจะใหญ่เลยว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอม
เนาะครับโอ้ เป็นปุ๋ยไปในตัวเลย
นะครับ แม่น
อืม
สังเกตเบื้องน้ำมันคือมันมีน้ำเนาะบักขามสังเกตได้ สังเกตเบื้องบักขามเห็นบ่หน่วยมันจะดกเพราะว่ามันได้น้ำม่วนนี่
อืม
มันได้น้ำม่วนนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้
อันนั้น บักขามส้มหรือบักขามหวานครับ
มะขามส้มครับ
อืม
กอไผ่กินสูง ซ้ำนี่ก็กินบ่หมดปูนมันออกกินบ่ทันมันขึ้น ฟันออกก็บ่อยู่
ไผ่กิมซุ่งเนาะครับเนาะ
แม่นก็ปลูกไปน้ำขอบแดนมันมะพร้าวปลูกไปน้ำขอบมัน สังเกตเบิ่งปลูกไว้ มะพร้าวนี่ปีเดียวมันกำลังได้ขวบมันนี่ มันขึ้นไว้อยู่ เพราะว่าแสดงว่ามัน ตั้งแต่กี้น่ะมันเป็นดิน เฮ็ดหยังบ่ได้นะ
อืม
สังเกตกล้วยน้ำว้าบางที นี่กำลังขวบมัน ขอบมันทั้งก็ปลูกไม่ดู ปลูกไว้นี่ใหม่กำลังได้ ปีที่สองตัวนี้
โอ้มีไม้ป่าไม้เศรษฐกิจนำเนาะครับเนาะ
ครับ ครับไม้เศรษฐกิจตัวนี้จะเป็นไม้ยุ่งนะครับนี่ปลูกไปน้ำขอบมันนี่ นี่ไม้ยุ่งนี่ไม้ยุ่งเขาก็จะปลูกแซมกล้วยไว้จังสิ ปลูกแซมไปน้ำนะครับปลูกทิมไว้ เพื่อลูกเพื่อร้านทั้งนาได้ใส่ประโยชน์ สังเกตกล้วยนี่กำลังออก มันได้ตัดแกงใบ เบิ่งกล้วยพุ่นเพื่อใหญ่แห้งมันสมบูรณ์ ตัวนี้จะเป็นบ่อปลาล่อขาย นะครับปลาหมอม้วนนี้ล่อขายแล้ว4 เดือนแล้วม้วนนี้ เต็มบ่อเลยนี่ครับประมาณตัน
อืม
น่าจะอยู่ตันอยู่บ่อนี่
รายได้หลักนี่มาจากพวกป่าบ่
ก็อยู่น้ำ แมนครับ
อื
ส่งเขากิโลละ70
ม
บาท
อ๋อ
ครับ70 บาท ก็ตามเป็นเดือนน้ำ บางที่เดือนบางเดือนก็ได้75เดือนนี้คือได้อยู่75 บาท
ครับ
นะครับ75 บาทนี่ราคาขายส่ง หน้าบ่อ
ครับ
นะครับ ราคาใส่ของปลาน้ำ
อืม
บานี้ถ้าราคาขายปลีกก็อยู่ที่120 บาทถึง101 101ถึง120 บาทนะครับมันจะมีอยู่เป็นช่วงของเดือนนะครับ
ครับ
อย่างเมื่อกี้เนี่ยแหละบ่อนี่ก็เอาขึ้นนี่กำลังขึ้นไปได้200กว่ากิโลบ่อนี่ ใส่ปลาอยู่นี่มันก็จะประมาณ 4-5 ตัวโลนี่บ่อนี่ ครับ
บ่อนี่โอ้ 4-5 ตัวต่อโล
แมน แมนนะครับ
โอ้กับตัวใหญ่คือสระทั้งหนาเนาะครับเนาะ
แมนแต่ตัวใหญ่ครับนี่
อืม
กล้วยก็เป็นไรเสริมเติมกันไปนะครับอย่างละเล็กละน้อยเฮาเก็บผลผลิตในสวนจาก เฮ็ดให้ขาดทุนอย่างอื่นนะครับขาดทุนมาแบบโชกโชนละ เฮ็ดมันบ่ได้ เฮ็ดให้ข้าวโพดอย่างเดียวก็บ่ได้ ปีนี้ค่าปุ๋ยแห้งแพงปุ๋ยยูเรีย สอบหนึ่ง900 กว่าบาท
ครับ
นะครับ เฮ็ดจังได๋เฮาสิลดต้นทุนได้เฮาก็ต้องมาคิดใหม่นะครับเลี้ยงอาหารไปถ้ากินเอง นี่ครับระบบน้ำจะมานี่ท่อ
คิดใหม่ทำไม
เวลาฝนตกน้ำจะคุ้มระดับน้ำไว้เพียงนี้
อืม
คือมันจะบ่ขึ้นไปผมฝังท่อไว้
มันก็บ่สูงไปเนาะครับเนาะ
แม่นครับน้ำมามันก็จะล้น
ครับนี่ปลาก็สิ
แม่น
ยังอยู่ในบ่อเนาะ
แม่น
บ่ต้องบืนไปหม่องอื่น
บ่ต้องมันบ่ได้ออก
ครับ
มันถึงอยู่ทั้งภูเขาอยู่แต่ว่ามันมีน้ำมันจะซับออกจังซั่นเห็นบ่ น้ำภูเขาก็ช่วงหน้าแล้งเฮาก็ต้องใส่น้ำบาดาลมาเติมเอา
อืม ครับ ครับ
เติมมันก็บ่บกอยู่นี่นะ
ครับผม
เพราะว่าข้างล่างมันเป็นหิน
โอ้
เป็นหินนี่ หินแบบนี้ นี่ถือน้ำจะผุนะครับ แต่ว่าคันบ่มีน้ำมันสิแข็ง นะครับหินนี่ เขาเอิ้น
อืม
หินดาน
หินดาน
นะหินทรายนะ หินดานหินทราย นะครับนี่แต่ก่อนมันปลูกยังบ่เป็นมันจะ
อืม
หึ่ม
มันจะหึม
ครับ หึ่มในภาษาอีสานว่าหึ่มมันเมือก
โอ้
หึ่ม
หึม
มันหึ่ม
ไม่ใช่หึมอ๋อ
มันหึ่มนี่คือมัน เป็นขี้สีเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลยต้องมาตัดสินใจปรับปรุงพัฒนาที่ดินใหม่นะครับ
ครับ
เฮ็ดให้มันมีมูลค่าเกิดขึ้นแล้วก็ให้มันมีรายได้เกิดขึ้น จากสิเฮ็ดให้อย่างเดียวเฮาก็ เอาน้ำไว้ก่อนนะครับมาเฮ็ดน้ำแล้วก็เลี้ยงปลา กับปลูกต้นไม้น้ำขอบมันก็จะมีแต่ไม้ยุ่งไม้ย่างนะครับปลูกค่อยปลูกเข้าไปเรื่อยๆปีนี้คาดว่าสิปลูกให้ได้อีกจัก200นะครับนั่นไม้พะยุงนั่นเห็นบ่นั่น
ไม้พะยุงเนาะครับเนาะ
ปลูกไว้แมนปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ไม้ย่างเขาก็ปลูกไปนำ นะครับมื้อนี้อาหารเขาบ่ต้องเกลือเพราะว่าเอาขึ้นขายบ่ต้องเกลือมัน
ครับ
นะครับงดอาหาร นี่ครับหินขุดขึ้นมาจะเป็นหินแบบนี้นะนี่ เฮ็ดให้กับเฮ็ดยาก นี่ครับหินมันจะอยู่บนภูเขา นะครับแนมลงไปมันจะเป็นข้างล่างเห็นบุญเห็นบ่
มันจะเป็นภูเขาเนาะครับเนาะ
มันเป็นภูเขาขึ้นมามันเป็นทั้งคล้ายๆสันเขานะครับขึ้นมา
อืม
เพราะว่าข้างล่างนี่มันจะเป็นหินนะครับเป็นสันหินที่เนี่ยไปเห็นบ่นั่นมีแต่หินนะครับ นั่น เฮ็ดยากอยู่สาก็ได้
โอ้
รถแมคโครเขาจนถอย
เป็นสันหินเนาะครับเนาะโอ้
ครับ บ่อนี้เอาขึ้นไป300กิโลยังไม่ได้ล้างบ่อยังเหลืออยู่ประมาณ100กว่ากิโล
อืม
บ่อนี่นะครับนี่
ครับ
สภาพน้ำก็เตรียมสิล้างบ่อ พอล้างบ่อแล้วก็ จะเอาปลามาลงใหม่
ครับ
นะครับเลี้ยงใหม่อีก
อืม
ลงเลี้ยงใหม่กับปล่อยน้ำบาดาลลงมา
บ่อขนาดนี้นี่ใช้ได้หลายปานใดครับนี่
อยู่นี่ใส่เต็มที่ประมาณ
เต็มที่
5,000 ตัวครับ
อืม
บ่อขนาดนี้จะอยู่ 5,000 ตัว มันมีท่อบางคนสิดึงท่อขึ้นในเบิ่ง ท่อระดับน้ำที่ล่มลง นะครับบ่ได้ท่ากาว เวลาจะเอาน้ำปล่อยน้ำลงน้ำมันจะอยู่ระดับนี้ เวลาเขาจะปล่อยน้ำลงเขาก็ต้องล่มท่อลงสิ
อืม
นะครับน้ำก็จะไหลออก
ครับ
ตัวนี้คือปลามันยังอยู่ประมาณ100กว่ากิโลอยู่นี่
อืม
มันเหลือหน่อยแล้ว บ่ได้ท่ากาว
อ๋อ เหมือนกันกับเมื่อกี้เนาะครับเนาะ
ครับตั้งระบบน้ำไว้จังซี่ คือมันเวลาฝนมามันก็จะล่นนี่พอล่นนี่มันก็จะลงไปหั่นจะไล่เป็นขันบันไดลงไปข้างล่าง ครับ นี่คือ
อืม
นี่ครับ เคยไปตามเสด็จ แต่ก่อนเป็นทหารมหาเล็กนะ
โอ้ครับ
ไปแปรพระราชฐาน
อืม
ไปผู้พ่าน ไปเบิ่งงานหลายหม่อง
ครับ
ก็ไปเบิ่งงานมาเป็นผู้ใหญ่บ้านก็
นำมาใส่
จะมาปรับประยุกต์ใส่นะในพื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ
จากเดิมที่ เป็นเชิงเดียว
แมน เชิงเดียวมันบ่รอดครับ
บ่รอด ท่านเสียก็เสียเบิดเลยเนาะครับเนาะ
เสียก็เสียขาดทุน
อืม อันนี้ก็ยังเบิด เสียตัวหนึ่งก็ยังอยู่ได้ตัวอื่นก็ยังแทนเนาะ
เสียตัวหนึ่ง แล้วก็มาเน้นบ่ออีกบ่อนี่คือบ่เน้นใหญ่
ครับ
ถ้าเน้นใหญ่เพราะมันตายหมด
โอ
มันขาดทุน
้ แม่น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 
ก็มาเฮ็ดเป็นบ่อนี่คือหนึ่งเฮาตลาดเฮามัน ขายแค่มือสองมือมันหมดสามมือก็มาเอาบ่อนี่
อืม
พอบ่อนี่หมดประมาณบ่อนี่สักขนาดนี่15 20นี่ก็15 20นี่ก็ประมาณอย่างเก่งก็10กว่ามือ
ครับ
หมด ปลาประมาณตันกับเมดกับไหลลงไปเรื่อยๆแล้วก็ลงใหม่
อืม ครับ
ปีหนึ่งจะได้อยู่2 รอบ
อืม
เอาแค่2 รอบจะบ่เมื่อยแห้ง
รายได้ก็พออยู่ได้เนาะครับเนาะก็บ่
พออยู่ได้ครับ บ่กับ
ถึงกับร่ำกับรวยกับจนกับอันนี้เนาะ
บ่ได้รวยครับแต่มันมีความสุข
มีความสุขแล้วก็อยู่
นะครับครับ
ได้
อยู่ได้ครับ
เลี้ยงครอบครัวได้
แม่น
โอ้เท่านั้นแล้วเนาะความสุข
ความสุขของคนก็คือมีให้
ครอบครัวเรา
ลูกเมียได้กินได้ใช้แค่นั้น้
โอ สุดยอดเลย
ครับตัวกล้วย
เป็นทั้ง ผู้ใหญ่บ้านเป็นทั้ง ปราชญ์โอ้สุดยอดเลยครับ
ครับตัวนั้นจะเป็นกล้วยแต่นี่ กล้วยอันหอมกล้วยหอมทองมันบ่อยากขึ้นมันแฉะตรงนั้น สีแก่ไหมแปลงนี่
ครับ
นี่ทดสอบข้าวโพดพันธุ์ใหม่
อืม เป็นข้าวโพดหวานบ่ครับ
ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
แมนเอาไว้ให้ไก่ไว้ตะขายน้ำ นะครับ
อืม
ก็จะปรับใหม่นะครับ
ครับ
คือจะมันได้หลายๆอย่าง
ครับ
คือเฮ็ดให้แต่ก่อนนั่น เฮ็ดให้บักให้สับปะรด
โอ้โอ้เฮ็ดมาหลายอย่างตัวนี้
ครับมันก็บ่ได้ผลลงทุนมันขาดทุน 200,000หลักฐานมันยังอยู่
โอ้
นี่หลักฐานมันนี่ ไถที่ม้วนเมือดนี่หลักฐานมัน
โอ้
นี่
โอ้
เนี่ย
เหลือหลักฐานไว้พร้อม
หลักฐานไว้
โอ
ขาดทุน 200,000นี่
้ ครับ
มาปลูกแล้วอากาศบ่ได้พุ่นเห็นยังอยู่นี่เหมือนหลักฐานมันเบี้ยพันธุ์มัน ซื้อมา
อืม
ครับนั่นคือหลักฐาน เหตุให้สับปะรดก็ขาดทุนไป200,000 200,000เสียเวลาอยู่2 ปี
อืม
บ่เป็นผล นะครับหลังจาก มาเฮ็ดผสมผสานนี่รู้สึกว่าจะโอเคอยู่โอเคกว่ากัน ข้าวโพดก็ดี นี่จะเป็นตัวจ่ายน้ำ เป็นตัวจ่ายน้ำตัวนี้จะเป็นปลา กินพืช นะครับนั่นสังเกตเบื้องพุ่น
อืม
ปลากินพืชปลานิ่น ปลาตะเพียน
จั่งซี้มันเลี้ยงนำกันได้บ่ครับ ปลานิลกับปลาพวกที่กินเนื้อ
ก็ได้คือกันแต่ว่าต้องให้มันปลานิ่นใหญ่ก่อน
อ๋อบ่ซั้นมันสิกินตัวน้อยเบิดเนาะครับเนาะ
แมน แมน นี่ที่ละหินที่มันโจกขึ้นมานี่หินก้อนนี่ แมคโครได้โจกขึ้นมานี่
โอ้
นี่มันจะเป็นหินแบบนี้พอถือกหน้าแล้วมันก็จะพุนี่
ครับ
นี่ แต่ว่าขันมันแห้งมันสิแข็งนี่หินก้อนนี่ยกขึ้นมาเอาเลยแมคโครยกขึ้นมาจากนี่ ข้างล่างมันจะเป็นหินแบบนี้
อ
เฮ็ดยากอยู่นี่
ืม
แต่ถือกหน้ามันจะเป็นแบบนี้
โอ้
ข้างล่าง
อืมกล้วยไข่เนาะครับเนาะ
จะปลูก แม่นให้ออกพรรษาแล้วก็จะเก็บข้าวโพดนี้แล้วก็จะปลูกกล้วยไข่ลงมา
อ๋อ
นะครับปลูกกล้วยไข่กับกล้วยหอมทองแปลงนี้
ครับ โอ
เพราะว่าเตรียม้น้ำแล้ว น้ำโอเคแล้วนี่ท่อ นี่น้ำแรงเครื่อง ครับน้ำนี่จะออกมานี่น้ำแรงเครื่อง นะครับ
เป็นเหมือนคลองใส่ไก่แม่นบ่ครับ
แม่นคลองใส่ไก่นะครับ เอาระบบน้ำมันนี่เลี้ยงต้นไม้มันนี่
อืม
ก็เอาน้ำนี่ขึ้นไปนี่ เอาขึ้นไปใส่ต้นไม้มันนี่ หนาแล้วเขาก็จะมีน้ำตลอด
อืมบ่ขาดเรื่องน้ำเนาะครับเนาะ
บ่ขาดครับแต่
โอ้แสดงว่าการบริหารจัดการน้ำดีได้นี่
ครับ
เพราะว่าการเกษตรบางหม่องนี่
ครับแต่ก่อนมันบ่มีน้ำเลยมันแห้ง
เอ
มันแห้ง
อ บางหม่องนี่เพิ่น
มันจะแห้งเห็นบ่
บ่มีน้ำใช้
สังเกตบ่ระบบน้ำจะลงหันนะ
ครับ
นี่ พอน้ำตัวนี้ลงไปนี่ปุ๊บหน้าแล้งหัวต้นไม้มันก็จะลงมานี่
ครับ
พอลงมานี่แล้วมันก็จะลงไปบ่อนี่
อืม
ถ้าตามมาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมูอันเอาเมล็ดพันธุ์มันเป็นฮอลแลนด์เตี้ยนะ
โอ้ดกเนาะครับเนาะ
มันเป็นตั้งแต่อยู่พี่ขึ้นมา
โอ้
ครับ
ดกดีขนาดเนาะ
แม่นนี่เดี๋ยวก็ผักหวานปลูกไว้ นี่ผักหวาน มันกำลังติดนี่ ผักหวาน ผักหวานป่าแตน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  แตนตัวแตนตัวปลาทับทิมกับหอยเชอรี่ไข่มัน กำลังเพาะ แพร่ขนาดได้นี่ไข่มันมึงที่ละพุ่น ไข่หอยเชอรี่มันลูกมันออก มันเป็นหน่วยใหญ่นี่
อืม โอ้ โอ้ตัวใหญ่อีหลี
หอยเชอรี่ แม่นมันกินขี้ปลา
แล้วจั่งซี้เฮาเอาไปใช้หยังได้ครับหอย
หอยนี่บ่ครับขายกิโลละครับ
กินได้
ครับเอาไปก้อย
โอ
เอาไปเฮ็ดตาม
้ บ่เป็น
น้ำจิ้มขึ้น
บ่เป็นพิษ
บ่ครับบ่มีสารเคมี
อื
ครับ
ม
เฮากับ
ผมนึกว่าหอยเชอรี่นี่ เป็นอันตรายต่อคนแล้วก็เป็นอันตรายต่อเขาอ๋อ
บ่ครับกินได้ครับผู้มื้อนี่ มันนำตลาดร้านค้าส้มร้านส้มตำนะเขาจะสั่งไปตำปลา
อ
ครับ
ืม
กิโลละนี่เขาขายกัน ถ้าเอาเนื้อออกแล้วมันจะอยู่กิโลละ80 บาท โอเค
โอ้
ก็นี่นะครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
11 ไร่
ครับ
นะครับก็พออยู่ได้
อืม
นะครับ บ่รวยแต่มีความสุข
ครับโอ้
ครับการได้เฮ็ด แต่มีเข่ามีหน้าขันบันได
อืมอ๋อนี่ถือเป็นหน้าขันบันไดเนาะครับเนาะ
หน้าขันบันไดครับขึ้นมาเป็น
โอ้มันเป็นอ๋อมันเป็นเนินขึ้นเนาะ
แปลงทดสอบเป็นเนินนะครับ
โอ
สังเกตเบิ่งแปลงหางเคียงเขาเฮ็ดเชิงเดียวกับโพดอย่างเดียว
้ อ๋อ
ขาดทุน
ขาดทุนโอ้ถ้าบ่ถึงหน้าก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เฮ็ดได้เบิดปี
แต่ว่านี่เมื่อปีครับน้ำจะมีเมื่อปี
อืมโอ้ดีหลายตรงอันบริหารจัดการน้ำนี่แหละครับ
นี่ ครับนี่น้ำเบิ่งว่าสิเปิดให้เบิ่งนี่
อืม
น้ำมันออกมาหันเห็นบ่ หาแรงก็เฮ็ดได้ ปีนี้จะปลูกผักพายเอาเขาออกแล้วก็จะปลูกผักพายเลี้ยงกบ จะปล่อยกบนะครับ แผนบางไว้
ปล่อยกบปลูกผักพาย
แมน ครับปลูกผักพาย
โอ้
ผักพายหน่อย
แนวสิเฮ็ดนี่หลายเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ
เป็นหม่อ้งเรียนรู้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นชุมชนต้นแบบ โดยเพิ่งพาธรรมชาติให้หลายที่สุดนะครับ
ครับ
คือน้ำเขาก็จะบ่ต้องเสียเงินสูบนะครับปล่อยธรรมชาติไหลไปจังซี่
ครับ
เขาห้องก็จะงามแบบนี้
คือว่าการเรียนรู้บ่สิ้นสุดเนาะ
ครับ
โอ้
นี่น้ำมันจะออกไปจังซี่ เขาก็งามที่ละบัดนี้